สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดูนะครับ เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังกันอย่างเมามันนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ต้องการจะดูหนังจริงๆนะครับ ไม่อยากฟังการสปอย ก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้ครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว Let's go! สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่แขวนทีวีอยู่นะครับ ต้องรุ่นนี้เลย รองรับทีวีได้ถึง 65 นิ้ว รับน้ำหนักได้ถึง 50 กิโล ติดตั้งง่ายราคาไม่แพง เพียงอันละ 250 บาท พร้อมส่งฟรีทั่วประเทศไทย เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนทางช่อง สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ตามลิงก์ที่อยู่ในรายละเอียดของคลิปนะครับ สวัสดีครับ ผมจ้านะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังที่เพิ่งได้รับรางวัลออสการ์ครั้งที่ 93 มาถึง 2 รางวัล จากรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยม กับรางวัลบทภาพยนตร์ดัดแปลงยอดเยี่ยม หนังมีชื่อเรื่องว่า The Father เป็นเรื่องราวของชายชราคนหนึ่งที่เขากำลังจะสูญเสียความทรงจำไปทีละนิด จนจำอะไรไม่ได้เลย และคนที่จะต้องมาคอยดูแลความทรงจำสุดท้ายของเขาก็คือ ลูกสาวของเขาเอง แล้วเรื่องราวมันจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละ1ไลค์ หนังเปิดมาที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินมาตามทางอย่างเร่งรีบ แล้วเธอก็เดินเข้ามาในอาคาร พลางร้องเรียกหาพ่อที่อยู่ในแฟลตที่ว่างเปล่า จนมาเจอกับชายชราคนหนึ่งนั่งใส่หูฟังฟังเพลงอยู่ในห้อง หญิงสาวคนนี้เธอมีชื่อว่าแอน ส่วนชายชราคือพ่อของเธอ เขามีชื่อว่าแอนโทนีทั้งคู่ถกเถียงกันเรื่องคนดูแล พ่อยืนยันว่าเขาไม่ต้องการใครทั้งนั้น แล้วยังหาว่าคนดูแลขโมยนาฬิกาไป จึงได้ไล่เธอออก แต่ลูกสาวก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ให้พ่อนึกดูดีๆ แล้วลองไปหาใหม่ แต่พ่อกลับบอกว่าจำไม่ได้ เมื่อหาไม่เจอ ก็แสดงว่ามีคนขโมยไป ทั้งคู่เถียงกันไม่จบ ลูกสาวจึงบอกให้ไปดูในตู้เก็บของที่อยู่ใต้อ่างอาบน้ำที่พ่อมักจะซ่อนของมีค่าไว้ แล้วมันก็เจอนาฬิกาเข้าจริงๆ พ่อก็เลยแก้ตัวว่ายังไงคนดูแลนั่นก็เป็นขโมยอยู่ดี พ่อรู้ก็เลยเอานาฬิกามาซ่อนไว้ก่อน แล้วพออารมณ์เย็นลงแล้วพ่อสังเกตเห็นว่าแอนดูเหนื่อย ก็เลยถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เธอบอกว่ากำลังจะย้ายจากลอนดอนไปอยู่ปารีส เธอเคยบอกพ่อไปแล้วนี่จำได้ไหม พ่อจำไม่ได้และรู้สึกกังวลขึ้นมา ก็เลยถามว่าทำไมถึงจะย้ายไปอยู่ปารีสล่ะ เธอบอกว่าเพราะเธอคบกับชายคนหนึ่งเขาอยู่ที่นั่น ชายชราก็เลยตัดพ้อว่าลูกทิ้งพ่อไป แล้วต่อจากนี้มันจะเกิดอะไรกับพ่อ แอนต้องกลั้นน้ำตาเอาไว้ ขณะที่ตอบไปว่าเธอจะหมั่นมาเยี่ยมพ่อบ่อยๆ แต่พ่อจำเป็นต้องมีคนดูแลคนใหม่นะ ต่อมาขณะที่แอนโทนีอยู่ในครัว เขาเปิดเพลงบรรเลงขณะเก็บของเข้าตู้ แต่เขาคิดว่าได้ยินเสียงนอกห้อง จึงปิดเพลงลง แล้วเรียกชื่อลูกแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ เขาจึงออกไปดู ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนโซฟาซึ่งเขาไม่รู้จักเลย เขาก็เลยถามด้วยความงุนงงว่าเข้ามาทำอะไรในแฟลตของเขา ชายหนุ่มตอบว่าเขาคือพอลและที่นี่ก็คือแฟลตของเขา แอนโทนีไม่เชื่อ พอลเลยบอกว่าจะโทรหาแอน ชายชราถามเขาว่ารู้จักแอนด้วยเหรอ พอลตอบว่ารู้สิ ผมมาเป็นสามีของเธอมา10 ปีแล้ว ในจังหวะนี้พ่อจะดูสับสนมากนะครับ แล้วถามว่าตอนนี้เธอหย่ากับแอนแล้วใช่ไหม พอลก็บอกว่าไม่ได้หย่า พ่อยืนยันว่าแอนจะไปปารีสเพราะเธอคบกับหนุ่มฝรั่งเศสอยู่ พอก็ฟังโดยไม่ได้เถียงอะไรนัก แต่ก็ไม่ได้ดูที่จะเชื่อชายชราเช่นกัน พอก็บ่นเรื่องที่แอนพยายามผลักไสตัวเขา จะให้ไปอยู่ที่บ้านพักคนชรา แล้วจู่ๆแอนโทนีก็ตะโกนด้วยความเกรี้ยวกราดว่าเขาไม่มีทางจะออกจากแฟลตนี้เด็ดขาด แต่พอบอกว่าที่นี่ไม่ใช่แฟลตของคุณ คุณย้ายมาอยู่กับเรา หลังจากที่ได้ทะเลาะกับคนดูแลล่าสุด และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่แอนโทนีจับต้นชนปลายไม่ถูก กระทั่งแอนกลับเข้ามาในบ้าน แต่ภาพที่เห็นก็คือ เธอไม่ใช่หญิงสาวคนเดียวกับตอนเปิดเรื่องนะครับ พ่อเลยถามว่าแอนอยู่ไหน ส่วนเธอก็ตอบว่าก็หนูนี่ไงแอน แม้ว่าจะงุนงง แต่พ่อก็พยักหน้ารับ และเมื่ออยู่คนเดียว เขาพยายามประติดประต่อเรื่องราว แอนมาคุยด้วยความเป็นห่วง พ่อก็บอกว่าตอนแรกชงกาแฟอยู่ในครัว แล้วอยู่ดีๆ ก็มาเจอสามีของลูก แอนบอกว่าเธอหย่ามา5 ปีแล้ว เขาจึงถามกลับว่าคนเมื่อกี้นี้คือใคร ผู้ชายที่รับถุงใส่ของไปจากมือของเธอ คนคนนั้นเขาเป็นใคร แอนก็บอกว่ามันไม่มีใครเลยนะ แต่พ่อยืนยันว่ามีสิ เขาเดินเข้าไปในครัวพยายามมองหาผู้ชายคนนั้น แต่ก็ไม่มีใครตามที่ลูกสาวของเขาบอกจริงๆ แอนสงสารพ่อมาก เธอปลอบเขาหายามาให้กิน พ่อบอกเธอว่าเรื่องแปลกๆแบบนี้เกิดมาสักพักแล้ว จากนั้นก็ถามย้ำว่าแล้วแฟลตนี้เป็นของพ่อใช่ไหม แต่แอนเลือกที่จะไม่ตอบ ต่อมาขณะที่แอนกำลังคุยโทรศัพท์ ซึ่งคราวนี้คือผู้หญิงตอนเปิดเรื่อง และคาดว่าน่าจะเป็นแอนตัวจริงนะครับกำลังคุยกับสามีประมาณว่าพ่อจำเธอไม่ได้อีกแล้ว ในระหว่างนั้นก็มีเสียงกริ่งดังขึ้น เธอไปเปิดประตูต้อนรับหญิงสาวที่จะมาเป็นผู้ดูแลพ่อคนใหม่ เธอคนนี้มีชื่อว่าลอล่า พ่อก็ออกมาจับมือทักทาย แล้วคุยกับลอล่าอย่างน้ำไหลไฟดับ แบบคนแก่อารมณ์ดี แอนฟังทั้งคู่คุยกัน แต่พ่อมักจะพูดถึงแอนแบบไม่ค่อยดีนัก หาว่าแอนพยายามจะยึดแฟลตเขา แอนกั้นน้ำตาเอาไว้ โดยเฉพาะตอนที่พูดถึงน้องสาวของเธอ พอพ่อเอาแต่บอกว่าเขาชอบลูกสาวอีกคนมากกว่า เธอเป็นจิตรกร และทั้งคู่ก็สนิทกันมาก พ่อไม่รู้ว่าทำไมเธอถึงไม่ติดต่อ หรือว่ามาเยี่ยมหลายเดือนแล้ว ทั้งยังชมลอล่าว่าหน้าเหมือนลูซี่ ลูกสาวอีกคนของเขาด้วย ต่อมาขณะที่แอนกำลังเช็ดแก้วด้วยท่าทางที่เศร้าสร้อย เธอทำแก้วตกแตก ตอนก้มลงไปเก็บ เธอก็ร้องไห้ออกมา เนื่องจากความเหนื่อยและความกดดัน เธอเข้าไปในห้องนอนของพ่อ ห่มผ้าให้เขาอย่างอ่อนโยน จากนั้นก็บีบคอของเขา แต่นั่นเป็นเพียงแค่ความคิดเท่านั้น ต่อมาแอนกำลังคุยกับสามีเรื่องคนดูแลพ่อคนใหม่ ใบหน้าของสามีเป็นคนละคนกับตอนต้นเรื่องอีกแล้ว แอนกังวลมากเพราะแค่เธอออกไปซื้อของข้างนอกบ้าน พ่อก็ลืมเธอแล้ว มันทำใจได้ยาก เมื่อเวลาพ่อมองตาเธอ แต่ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร สักพักพ่อเดินมาที่ประตูถามว่าเรามีแขกมาหรือเปล่าเย็นนี้แอนบอกว่าไม่มีแล้วพ่อก็มาถามเรื่องนาฬิกาอีกครั้งคิดว่ามันหายไปแอนก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาให้แล้วพ่อก็เดินผิวปากกลับมาที่ห้องที่พอลสามีของแอนนั่งอยู่เขาพูดชมนาฬิกาข้อมือถามย้ำๆว่าของนายเหรอซื้อมาเองจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่อีกฝ่ายชวนพูดเรื่องพี่เลี้ยงแทนขณะที่พ่อก็จ้องนาฬิกาไม่เลิกพอลยังคงโน้มน้าวให้พ่อเห็นความดีของแอนแต่พ่อก็เอาแต่พูดเรื่องลูกสาวอีกคนพอลก็เลยโมโหเลยถามว่าคุณตั้งใจจะอยู่กวนคนอื่นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนแล้ววันต่อมาสองพ่อลูกก็มาพบคุณหมอเพื่อประเมินอาการพ่อบอกหมอว่าลูกสาวจะย้ายไปอยู่ปารีสแอนบอกว่าเธอไม่ได้จะไปทำไมพ่อเอาแต่พูดเรื่องนี้พ่อก็ยังยืนยันว่าเธอจะไประหว่างนั้นหมอก็จดข้อมูลไปด้วยเมื่อออกมานอกห้องหมอก็บอกว่าอาการของพ่อแย่ลงมันเป็นเรื่องรับมือยากหากมีอะไรก็ให้รีบติดต่อมาแล้วที่บ้านแอนจะทำงานทุกอย่างในบ้านท่ามกลางความเงียบและความอ้างว้างแม้แต่ตอนซื้อของพอพ่อโทรมาเร่งเธอเธอก็จะต้องรีบกลับมาเวลาพ่อมีปัญหาเธอเข้ามาในบ้านเห็นพ่อพยายามสวมเสื้อแต่ก็ทำไม่ได้เธอช่วยสวมเสื้อแขนยาวให้เขาวินาทีนั้นเหมือนพ่อกลับมาเป็นปกติเขาสังเกตเห็นความเหนื่อยของเธอเขาก็เลยถามเธอว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแอนก็บอกว่าเปล่าพ่อก็กล่าวขอบคุณสำหรับทุกอย่าง เย็นวันหนึ่งขณะทานอาหารกันแอนพูดเรื่องของลอล่าเธอบอกว่าพ่อน่ารักดีแต่ลอล่าจะอยู่แค่6 โมงเย็นหลังจากนั้นจะมีแอนดูแลตลอดแอนลุกออกไปพ่อก็เลยถามพอว่าแอนเป็นอะไรเขาตอบว่าเธอเหนื่อยมากพ่อบอกให้พาแอนไปพักบ้างสามีก็พูดด้วยความฉุนเฉียวว่าทั้งคู่เคยจะไปอิตาลีแต่พ่อมาดันก่อเรื่องกับคนดูแลคนเก่าซะก่อนปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้พวกเราก็เลยต้องเอาพ่อมาอยู่ด้วยพ่อก็อึดอัดนะครับเขาก็เลยขอตัวไปเอาอาหารเพิ่มพอแอนกลับมานั่งที่โต๊ะเธอขอให้สามีหยุดพูดกันนะกันแหนพ่อได้แล้วเขาบอกว่าผมก็อดทนมาเยอะแล้วนะทั้งคู่เริ่มทะเลาะกันพอพยายามกล่อมให้พาพ่อไปอยู่บ้านพักคนชราให้อยู่ใกล้มือหมอมากขึ้นเพราะพ่อเลอะเลือนไปหมดแล้วแล้วตอนนั้นแอนโทนีก็มาได้ยินเข้าเขาก็เลยรีบเดินออกจากห้องนั้นไปเช้าวันต่อมาแอนโทรหาแพทย์หญิงคนหนึ่งแต่หนังก็ยังไม่ได้เปิดเผยว่าโทรมาทำไมนะครับกลับมาที่พ่ออีกครั้งหนึ่งเขากำลังเดินออกมานอกห้องมองเห็นเก้าอี้แล้วก็ถามว่าของพวกนี้มาจากไหนแล้วภาพวาดของลูซี่ลูกสาวคนเล็กล่ะแอนบอกว่าพ่อสับสนกับแฟลตของตัวเองที่นี่ไม่มีภาพวาดอะไรจุดนี้ก็เลยทำให้เราเห็นว่าพ่อเริ่มสับสนหนักขึ้นทุกทีและการที่หนังถ่ายทอดผ่านมุมมองของพ่อทำให้คนดูรู้สึกสับสนมึนงงไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จร่วมไปกับพ่อด้วยสักพักลอล่าเดินเอาชามาให้และจะไปเอายาพ่อก็หงุดหงิดใส่เธอถามว่าสังเกตไหมว่าแฟลตนี้เปลี่ยนไป แล้วอยู่ดีๆ เขาก็อารมณ์เย็นลง พูดซ้ำว่าลอร่ามีใบหน้าเหมือนลูซี่ลูกสาวของเขา ลอร่าก็ตอบว่าเธอเพิ่งรู้เรื่องของลูซี่ แล้วก็เสียใจด้วยเรื่องอุบัติเหตุ พ่อก็ถามว่าอุบัติเหตุอะไรเหรอ ลอร่าก็รีบบอกว่าไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าไม่อยากให้พ่อรู้ว่าได้เสียลูกสาวไปแล้ว พ่อก็ได้ชวนลอร่าคุย สักพักเธอก็ขอตัวไปเอาของ แล้วก็มีผู้ชายมายืนอยู่ด้านหลัง ซึ่งก็คือพอลคนแปลกหน้าตอนต้นเรื่องนะครับ เขาถามคำถามเดิมว่าคุณตั้งใจจะทำลายชีวิตลูกสาวแค่ไหน และจะมีชีวิตอยู่ไปอีกนานไหม แล้วเขาก็เดินมาตีชายชราหลายครั้ง พ่อร้องหาแอน แอนวิ่งมาหา เขาปิดหน้าร้องไห้เหมือนกับเด็ก เธอเลยเอานาฬิกามาให้ พอลตกใจกับอาการของพ่อมาก และในตอนนี้หนังก็เผยให้เห็นว่านี่คือพอลสามีตัวจริงนะครับที่ยืนอยู่ มันคล้ายกับว่าพ่อสับสนมึนงงจำเรื่องราวสลับไปมาตลอดเวลาแล้วกลางดึกคืนนั้น แอนโทนีก็ตื่นขึ้นเพราะว่าได้ยินเสียงเรียก เสียงนั้นบอกว่าเธอคือลูซี่ เขาก็เลยเดินออกจากห้องมา เดินไปตามเสียงนั้น เมื่อเอื้อมมือไปเปิดประตูบานหนึ่ง มันก็กลายเป็นสถานที่อื่นคล้ายโรงพยาบาล และในห้องที่เปิดประตูทิ้งไว้ มันก็มีร่างของลูซี่นอนหายใจรวยริน ร่างกายมีแต่บาดแผลและความเจ็บปวด ซึ่งมันก็คือความฝันของแอนโทนีนั่นเองแล้วในตอนเช้า แอนก็ได้ทำกับข้าวตามเคย ที่โต๊ะอาหารพ่อก็บอกว่าฝันถึงลอล่า เหมือนพ่อไม่ยอมรับกับตัวเอง ว่าคนที่อยู่บนเตียงในฝัน คือลูกสาวของเขาที่ประสบอุบัติเหตุ ตอนนั้นเองเสียงกริ่งก็ดังขึ้น แอนบอกว่าเธอจะไปเปิดประตูให้ลอล่าเข้ามา แต่เมื่อเห็นหญิงสาวผู้มาใหม่แล้ว พ่อก็ต้องตกใจ เมื่อลอล่าที่พ่อจำได้กลับกลายเป็นผู้หญิงอีกคน ไม่ใช่ลอล่าที่หน้าเหมือนลูซี่ พ่อบอกนี่มันไม่ชอบมาพากลซะแล้ว ความคิดของเขาเริ่มไม่ประติดประต่อ ลอล่าก็ย้ำว่าเราเพิ่งเจอกันนะจำไม่ได้แล้วหรอ แต่พ่อรีบเดินกลับเข้าห้องไป แอนก็เลยเดินตามเข้าไปคุยกับพ่อในห้องพร้อมกับลอล่า แอนถามว่าจำช่วงที่พ่อย้ายมาอยู่กับเธอได้ไหมเพราะพ่อมีปัญหากับคนดูแลคนเก่า แล้วเธอก็เดินไปรูดม่านเปิด พยายามฝืนยิ้มบอกว่า ห้องนี้มองเห็นวิวสวนสวยๆด้วยนะ แล้วเธอก็กลับมานั่งคุกเข่าต่อหน้าพ่อ พูดให้เขาเชื่อว่าอยู่ที่นี่น่าจะดีกว่า ทุกคนลงความเห็นกันแล้ว และนั่นแหละครับ ในท้ายที่สุด เธอก็ตัดสินใจพาพ่อมาอยู่ที่บ้านพักคนชรานั่นเอง แล้วพ่อก็ถามว่าแล้วลูกล่ะ ลูกจะทำอะไร อยู่ที่ห้องไหน เพราะเขาเชื่อว่าลูกสาวคนนี้จะอยู่กับเขาทุกที่ แอนค่อยๆอธิบายว่า เธอกำลังจะไปปารีสพ่อจำได้ไหมที่เธอเคยบอกไว้ พ่อปฏิเสธว่าไม่จริง ลูกบอกพ่อว่าจะอยู่ที่นี่ด้วยกันกับพ่อ และพ่อก็ได้ร้องไห้ แอนก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวอีกต่อไป พ่อเอื้อมมือไปลูบแก้มของเธอแล้วถามว่า นี่พ่อต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม แล้วน้องสาวของลูกล่ะอยู่ไหน พ่อคิดถึงน้อง แอนตอบได้เพียงว่าพวกเราทุกคนก็คิดถึงน้องเหมือนกัน จากนั้นแอนก็รีบเดินออกมาจากอาคาร เธอขึ้นไปนั่งในรถด้วยความเจ็บปวดที่ต้องปล่อยให้พ่ออยู่ที่นั่น แต่มันคงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ ในห้องเล็กๆห้องเดิม แอนโทนีเดินไปเปิดหน้าต่าง เขารู้ตัวว่าไม่ได้ใส่นาฬิกา และหามันไม่เจอจึงร้องเรียกหาแอน พอเปิดประตูออกไป กลับเจอกับคนแปลกหน้า ไม่เหมือนทุกครั้งที่จะเจอหน้าแอนเสมอ หญิงสาวคนนั้นกลับมาเคาะห้อง เธอเอายามาให้ พ่อถามว่าแอนไปไหน แล้วเธอเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ เธอก็บอกว่าเธอเป็นพยาบาลมาคอยดูแลคุณไง พ่อสับสนอีกครั้ง แล้วก็ถามว่าแล้วเขามาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ พยาบาลก็บอกว่า 2-3 สัปดาห์ได้แล้ว พ่อยังคงสับสน คิดว่าตัวเองยังอยู่ที่บ้าน เขาก็เลยโต้ตอบกลับไปว่า เมื่อไม่กี่วันก่อน ลอล่าคนที่หน้าเหมือนลูซี่ ยังเป็นคนมาดูแลเขาอยู่เลย พยาบาลไม่ได้เถียงอะไรมากนักนะครับ เธอจัดเตียงให้เรียบร้อย ให้เขากินยา แล้วเขาก็ถามขึ้นมาอีกครั้งว่าแอนหายไปไหน เธอจึงตอบว่าแอนไปปารีสหลายเดือนแล้ว แน่นอนว่าแอนโทนีก็ไม่เชื่อ เขายืนยันว่าแอนจะไปในตอนแรก แต่สรุปแล้วก็ไม่ได้ไป พยาบาลจึงเอาโปสการ์ดมาให้เขาดู แล้วก็เล่าว่าแอนทำอะไรที่ปารีสบ้าง เมื่อวันก่อนเรายังอ่านด้วยกันอยู่เลย ฉันบอกคุณหลายครั้งแล้ว ว่าเธอมีแฟนหนุ่มชื่อพอลอยู่ที่นู่น จากนั้นก็มีชายอีกคนเดินเข้ามา เขาหน้าเหมือนผู้ชายที่พ่อเคยเจอ และคุยด้วยในช่วงต้นเรื่องนะครับ เป็นอีกครั้งที่พ่อรู้สึกว่าทุกอย่างผิดปกติไปหมด เมื่อผู้ชายคนนั้นออกไป แอนโทนีก็ถามว่านั่นใคร พยาบาลก็ตอบว่านั่นคือบิล เขามาเจอคุณที่นี่ทุกวัน แล้วการที่แอนโทนีจำใครไม่ได้ และสับสนบ่อยๆ ทำให้เขาเริ่มกระสับกระส่าย เขาชี้มาที่พยาบาลแล้วถามว่าเธอคือใคร เธอบอกว่าเธอชื่อแคทเธอรีน เขาถามต่อว่าแล้วฉันเนี่ยคือใครกันแน่ เธอก็ตอบอย่างใจเย็นว่าคุณคือแอนโทนี เขาก็หัวเราะออกมาเล็กน้อย บอกว่าชื่อนั้นเพราะดีนะ แม่น่าจะเป็นคนตั้งให้ พอนึกถึงแม่ของตัวเอง อารมณ์ของเขาก็เปราะบางมาก เขาเอาแต่บอกว่าแม่จะแวะมาหา แต่พยาบาลบอกว่าลูกสาวคุณต่างหากล่ะที่จะมา แอนโทนีร้องไห้อยากไปหาแม่ ขอให้คนมารับเขา เขาอยากกลับบ้าน ราวกับว่าตอนนี้เขาได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ทั้งท่าทาง น้ำเสียงและการร้องไห้สะอึกสะอื้น แคทเธอรีนพยาบาลพยายามปลอบ แอนโทนีบอกว่าเขารู้สึกราวกับว่าตัวเองเป็นใบไม้ที่ค่อยๆล่วงหล่น จากนั้นก็หวนนึกถึงแฟลตที่เขารัก พูดซ้ำๆว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟลตของฉัน ฉันจะซุกหัวนอนตรงไหน ความหวาดกลัวและความสับสนอันรุนแรง ทำให้แคทเธอรีนต้องเข้ามาปลอบอย่างอ่อนโยน และพาเขามานั่งที่เตียง เธอกล่อมให้เขาออกไปเดินเล่นในสวน บอกว่าวันนี้อากาศดีนะ แดดก็ออกด้วย ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แอนโทนีก็ได้สงบลง ดุจดังใบไม้ที่พลิ้วไหวในสายลม แล้วหนังก็จบลง สรุปนะครับ เรื่องราวจบลงพร้อมกับสะท้อนให้เห็นถึงความเจ็บปวดอันน่ากลัว ที่ทำให้คนคนหนึ่งค่อยๆสูญเสียความทรงจำและติดอยู่กับเรื่องราวในอดีต ยึดโยงตัวเองไว้กับสถานที่หนึ่งคือแฟลตอันเป็นที่รัก เฝ้าคิดถึงลูกสาวคนเล็กที่ได้จากไป ปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงอันเจ็บปวด โดยไม่ได้นึกถึงลูกอีกคนที่ดูแลเขามาอย่างยากลำบากจนวินาทีสุดท้าย เมื่อเธออยู่ห่างไกลออกไปหลายร้อยไมล์แล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 8.3 คะแนน และก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็อยากขอบคุณเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ที่ได้สมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องไว้ ผมได้ทำลิงก์เอาไว้นะครับ ให้เพื่อนที่เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอ ก่อนที่ผมจะทำการเผยแพร่ได้นะครับ และช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหนักนะครับ ขอให้เพื่อนๆดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้เล่าหนังเรื่องอะไรนะครับ ก็เขียนทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ